ที่นี่นะคะ Top Secret Beach Cafe ค่ะ หัวหินนะคะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
พวกเราเอ
พวกเรา เอ
ทูเอ็น
ทู เอ็น Channel
Top Secret Beach Cafe ค่ะ คาเฟ่ในหัวหินนะคะ ทางเข้าอาจจะดูวกวนนิดนึง เข้ามาแล้วเหมือนจะหลงนะ แต่ว่าไม่หลงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ วันนี้ฝนตกพรำๆนะคะ แล้วก็มันก็เลยดูแบบว่าสดชื่นมาก นี่นะคะ คนเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ นี่ ซ้ายขวา เขาก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีนี่รังนกสวย อ้าว ฮัลโหล นี่นะคะ ทางเดินเขาก็เป็นทางเดินไม้นะ ฝนตกต้องระวังลื่น นี่ตรงนี้นะคะ มีรังนกด้วย นี่ Love you to the beach มุมถ่ายรูปเขามีเยอะเหมือนกันนะคะ หลายมุมนะ เป็นแบบว่าออกชมพูชมพูแล้วก็รังนกนะคะ นี่ เขาก็จะมีเป็นนี่ค่ะ Top Secret อันนี้ ขอถ่ายรูปก่อนนะ ที่นี่ไม่ได้เก็บค่าเข้านะคะ แต่ว่าก็อยากให้ซื้อเครื่องดื่มนะ วันนี้วันวันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนี่ ที่นี่จะเป็นสีชมพูชมพูนะคะ ส่วนใหญ่นะ นี่ มุมถ่ายรูปเขาเยอะอยู่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นล่าง เราสั่งอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มตรงนี้นะคะ ตรงเคาน์เตอร์นี่คือตอนนี้ฝนมันตกปรอยๆนะคะ มันก็เลยแบบว่าจะแฉะนิดนึง แต่ว่าถ้ามาแบบฝนไม่ตกคงอากาศดีมากนะคะ เขามีชั้นสองนะคะ แล้วก็มีวิวทะเลนะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูข้างบนชั้นสองก่อน มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ทีนี้ต้องแวะมาเช็คอินนะ คือความจริงอะมันไม่ไกลจากที่พักเราเลยขับมาประมาณแค่ห้านาทีก็ถึง เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะ นี่นะเขาเข้าเขาแต่งชุดเข้ากับร้านมาก เพราะว่าใส่เป็นสีชมพู นี่นะคะ นี่ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ต้นนู้นนะคะ มีโต๊ะว่างอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ข้างบนเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นโคมไฟ แล้วถ้าเรามองจากวิวข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ สวยมากเลย ข้างบนก็จะมีมุมถ่ายรูปนะ หลังจากเรา ดูข้างบนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปดูวิว ริมทะเลกันนะคะนี่ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะคะ ไม่เสียค่าเข้าแต่ว่าก็ควรจะซื้อเครื่องดื่มเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติคาเฟ่ที่อื่นก็จะเสียค่าเข้านะ อ่า มุมนี้ก็สวยนะคะ เขาก็จะมีพวกรังนกให้ถ่ายเยอะเลย นี่นะคะ ถ้าเป็นริมทะเลเขาก็จะมีเบาะให้นั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนมันปรอยๆนะ ก็เลยนั่งไม่ได้นะคะ ก็มีคนนั่งนะ แต่ว่าก็ต้อง ระวังเปียกนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้ แล้วก็มีเป็นทางลงทะเลนะคะ นี่มีคนเล่นน้ำด้วย นู่น นี่ ฝนตกนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มีคนเล่นน้ำเพียบเลย ถ้าเรามองจาก ริมทะเลไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สวยอ่ะ ที่นี่นะ Top Secret Cafe นะคะ ใครมาหัวหินนะคะ ต้องแวะมาเช็คอินนะ ที่นี่ใส่สีชมพูมานะคะ จะได้เข้ากับบรรยากาศร้านมากๆเลยนะ แล้วก็มาช่วงเย็นๆนะคะ อากาศถึงจะดีนะ ไปแล้วนะคะ คาเฟ่หัวหินค่ะ Top Secret บ๊ายบายค่ะ